ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับกระต่าย 1. กระต่ายเลี้ยงง่ายเหมาะสำหรับซื้อให้เด็กมาเลี้ยงเล่น การซื้อกระต่ายให้เด็กเลี้ยงเล่น คือการทรมานสัตว์ เด็กๆส่วนมากมักไม่รู้วิธีการดูแลกระต่าย ไม่รู้วิธีเล่นกับกระต่ายอย่างอ่อนโยน และอยากได้สัตว์ที่เอามาอุ้มเล่นกอดเล่นได้ แต่กระต่ายส่วนมากเป็นสัตว์ที่บอบบางมากๆ เป็นสัตว์ผู้ถูกล่า การกระทำรุนแรงกับเขาเพียงนิดเดียว จะทำให้กระต่ายไม่ไว้วางใจคนและเครียด แม้กระต่ายบางตัวจะยอมให้อุ้ม แต่บางตัวก็ไม่ยอมให้อุ้มเลย สัญชาตญาณของกระต่ายคืออยากอยู่กับพื้น อยู่ในโพรงที่เขารู้สึกปลอดภัยมากกว่า ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ที่ให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระต่าย และคอยไม่ให้เด็กแกล้งกระต่าย การซื้อกระต่ายเป็นเพื่อนให้เด็กโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นอะไรที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ